พ่อแก่หรือที่รู้จักกันชื่ออื่นๆว่าเป็นฤาษีตาไฟ พระฤาษี ฤาษีโคตบุตร พ่อแก่ฤาษีร้อยแปดตน หรือจะเป็นฤาษีนารอด ทุกเรื่องราวเป็นเรื่องเล่าสืบทอดต่อกันช้านาน พระฤาษีนารอดเป็นครูของฤาษีทั้งปวง ทรงกำเนิดจากเศียรที่ห้าของพระพรหมธาดา ทรงเพศเป็นฤาษี พระฤาษีนารอดถือเป็นฤาษีองค์แรกของไตรภูมิ ไม่ว่าจะมีการบูชาสิ่งใด หากไม่มีการเชิญท่านพิธีกรรมนั้นมักไม่สมบูรณ์
มุนิวรวะจะนังฤรือฤลือ รือนมพทเขาจะเก่าเนิดเกิดพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีกลายโกฏพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนด้วยสกลมหาชมพูทวีป เอหิภูตังอหังภูตังนวะเทวาอหังเทหิเอหิวันทนัง คือพ่อแก่เนี่ยเรานับถือว่าผมมาศึกษาทางนี้ แล้วก็ผมก็อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นอาจารย์ แกเป็นทั้งอาจารย์แทงหยวกด้วย ปั้นพ่อแก่ด้วย หัดละครลิเกด้วย ก่อนนี้ใจผมก็ไม่ชอบหรอกเรื่องทางปั้นเนี่ย คือผมเหมือนกับเราไม่เชื่อ เราเหมือนเราดูถูกเนี่ย ผมก็เอา ทำขึ้นมาองค์หนึ่งปั้น หัดปั้นขึ้นมา แล้วผมก็วางไว้ปลายเท้าที่ห้องผมนอน เหมือนเหมือนเป็นการลบหลู่ พอหกโมงเย็นปุ๊บไข้จับทันทีพอหกโมงเย็นนี่เป็นอย่างเงี้ยสามวันสี่วันอยู่อย่างนั้นน่ะ จนพ่อผมก็สงสัยแกบอกให้มาครอบแกขึ้นขันครู แล้วแกก็ ครอบให้ผม แกบอกต่อไปนี้ทำได้แล้วไม่เป็นไร ผมหัดปั้นตั้งอายุสิบสามผมก็ปั้นมาถึงปัจจุบันเนี่ย
พระฤาษีนารอดนั้นเป็นบุตรของพระพรหม นับถือกันว่าเป็นผู้หยั่งรู้ในสามโลก เชี่ยวชาญในด้านการดนตรีอย่างยิ่ง มีวิชาความรู้ด้านสมุนไพร พระเวทคาถาอาคมต่างๆ รวมไปถึงโหราศาสตร์ ด้วยเหตุนี้คนโบราณจึงยกย่องพระฤาษีนารอด ว่าทรงเป็นบรมครูทางด้านดุริยางคศิลป์ เป็นครูยาและครูโหราศาสตร์ และยังเป็นครูทางด้านเวทมนต์คาถาต่างๆ คติว่าด้วยพระฤาษีนารอดนั้น กล่าวว่ามีรัศมีกายเป็นสีม่วง ในมือถือตำราพระเวท บ้างทำเป็นฤาษีรูปงาม ในมือถือเครื่องดีด นอกจากนี้ตามตำนานถือว่าพระฤาษีนารอดเป็นบุตรโดยตรงแห่งพระพรหม นับเป็นประชาบดีอันเป็นหนึ่งในผู้สร้างโลกอีกด้วย พระฤาษีนารอดมีความสามารถในด้านการแปลงกายต่างๆ อย่างน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง เคยแปลงเป็นลิงและนก ในปัจจุบันจึงมีการสร้างหัวโขน พระนารทมุนี หรือพระฤาษีนารอดในรูปหน้าลิงและพญานกด้วย อีกหนึ่งความเชื่อเล่าขานว่าพระฤาษีนารอดมีหน้าตาที่งดงาม เหล่ามนุษย์นางฟ้า เทพนารีต่างๆ หากได้เห็นฤาษีตนนี้ต่างก็หลงรัก ด้วยความขุ่นเคืองของพระศิวะว่าพระฤาษีตนนี้ไม่เคารพและยำเกรง พระองค์เลยใช้ตรีศูลตัดเศียรของพระฤาษีให้ขาดลงทันที พอมาภายหลังพระศิวะได้ทราบว่าความจริงแล้วด้วยความรูปงามของพระฤาษีทำให้เหล่ามนุษย์นางฟ้าและเทพนารีต่างๆมาหลงรัก พระศิวะเลยใช้อิทธิฤทธิ์ของตนต่อเศียรของพระฤาษีเข้ากับร่างเดิม พระศิวะเลยกล่าวว่าหากมนุษย์ได้นำเศียรของพระฤาษีตนนี้ไปบูชาก็จะทำให้มีใบหน้าที่งดงามและมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในแวดวงการศิลปะและวงการบันเทิงก็จะมีเหล่าดาราศิลปินต่างๆนำมาบูชาเป็นอย่างมาก อย่างที่ปู่ฤาษีนารอดที่เที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี ณ อุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ก็มีคนให้ความสำคัญและศรัทธากันเป็นจำนวนมาก หากใครมีเวลาว่างก็สามารถไปบูชาไปเที่ยวชมดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ทางรายการมูเตรูก็หมดเวลาลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ